ครับวิธีการสั่นก็เหมือนเดิมเลยอ่านหนังสือออกก็เล่นได้ส่องไฟดูนะโป่งๆแบบนี้เลยใส่ปิ้ง นี่ไงครับใครบอกว่าทำไม่ได้นี่เลยสะกิดใช่ไหมอันนี้เป็นสะกิดลูกขาวบอกว่าทำจะผ่านแม่เหล็กได้ไงติดแน่นอนเห็นไหมครับดูดไม่ติดนะครับ ดูดไม่ติดนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับดูดไม่ติดนะทีนี้อันนี้คือลูกงานนะเครื่องตรวจโลหะนี่นะถ้าเกิดเจอโลหะมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ตรวจไม่มีร้องไม่มีร้องสักแอะ ใช่ไหมไม่มีร้องสักแอะถ้าเกิดเจอโลหะมันจะ น่ะเห็นไหม ทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายส่องไฟดูนะโป่งๆแบบนี้เลยใส่ปิ้ง เห็นไหมครับ
ส่องไฟผ่าน
ส่องไฟผ่านนะครับเห็นไหมใส่ช่างบอยจัดให้
ประมาณนี้ ซิกเหมือนเดิม
นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ซิกเหมือนเดิมเลยอันนี้คือวัดดวงทีนี้ซิกเหมือนเดิมนะครับวิธีการสั่นก็เหมือนเดิมเลยอ่านหนังสือออกก็เล่นได้ง่ายๆนะครับนี่นะครับยาวหนึ่งครั้งถ้าเกิดเป็นเหี่ยวมา ปู๊ดเห็นไหมไฟแดงขึ้น เป็นสองมาก็สั้นหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยครับเล่นง่ายๆครับสกิดหกหน้าลูกขาวตรวจผ่านนะครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับช่างบอยพระราม2การพนันมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ